สวัสดีครับคลิปนี้แซมจะมาแนะนำตัว t o y ยต a 4ประตูที่มีการปรับราคาแคมเปญโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะครับผมเดือนพฤษภาคมนะจะเป็นทั้งรถเลยนะครับราคาเดียวกันทั้งหมดที่จอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับเป็นปี18 2.4ตัว E นะครับผมเลขไมค์ก็ตอนนี้เริ่มต้นก็คือเจ้าคันนี้แหละครับ607เริ่มต้นอยู่ที่5 7 0 0 0นะครับผม คันนี้เลยนะครับผมจนสูงสุดตอนนี้เลขไม้อยู่ประมาณ1 0 0 0 0แสนะครับผมเดี๋ยวแซมจะพาไปดูกทอ,อนี้แล้วก็ทะเบียนนะครับว่าจะเลขไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่ตอนนี้รถมันล็อกทั้งลานแล้วนะครับแซมเลยเลือกคันที่ไมน้อยที่สุดมาคือเจ้าคันนี้นะครับผมเป็นปี2018นะครับคันนี้เป็นแบบมีหลังคาแคลร่บอยนะ,ะดูสำเนาเล่มก่อนนี่นะครับปี18 ะมรับ้า150แรงม้านะตัวนี้2400ซีซีมาลองมาดูไปพร้อ,รอมๆกันนะครับคันนี้เลยนะอันนี้พวกน็อตฝากระโปรงก็เดิมๆอยู่นะครับนี่ดูห้องเครื่องนะครับผมตัวนี้นะครับผมนะลองดูคานเคินก็สวยงามอยู่นะครับคันนี้นะตัว R คารเดิมๆนะครับน็ Not, อตอาไม่ใช่ครับ สติกเกอร์สวยงามอยู่นะครับตัวแอลชัดเจนนะครับสติกเกอร์มอกแล้วก็ในส่วนของตัวแผ่นเพจก็ยังอยู่ครบๆนะครับผมมัดฝากระโปรงเดิมๆนะครับผมหน้าเดิมๆนะครับผมฝาอันนี้ก็ฝาเดิมๆครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบๆนะขออนุญาตปิดฝาดีนึง ผมนี่คันนี้เลยนะก็คันนี้เลขมาอยู่ที่5้0 0มืนเจนะครับผมแบบมีหลังคาแคลิบอยนะครับราคา3 7 000, 9แ0 0เบาททั้งรตเลยนะครับผมนะยางคันนี้แซมตรวจสอบแล้วนะครับเป็นยางปี2022นนะครับนี่นะภายในก็ถือว่ายังสะอาดอยู่นะครับวันนี้มาเป็นเกียร์ธรรมดาแบบนี้นะ ด,ดีก็มาตรฐานนะครับวิวมาตรฐานนะครับผมก็ถือว่ายังสวยอยู่นะช่วงล่างก็ยังสวยอยู่นะครับอ่านน,ะนี่นะครับผม607นะครับผมวันนี้เลยนะต้องก้มดูนิดนึงไม่ได้เป็นสนิมนะครับเป็นแค่เศษ โคนเฉยๆนะครับดินแดงๆนะครับอ่านะครับตรวจสอบเลขไม้กันหน่อยนี่ครับห้า2มืนกิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผมก็คันนี้นะครับจะเลขไม้น้อยที่สุดแล้วที่อยู่ในลานจอดอยู่ที่าบางนานะเดี๋ยวแซมไปดูกันครับว่าแต่ละกอทอเลขไม้จะเท่าไหร่กันบ้างนะครับผม มาเดี๋ยวเราเริ่มจากาแถวด้านในสุดก่อนนะครับผมจะพยายามบอกอครบทุกคันนะครับเลขไม้ไม่แน่ใจว่าจะครบไหมนะครับจะลองดูนะครับผมเริ่มจากเจ้าคันนี้เลยกท49นะครับกท49นะครับเลขไมหม่นเรนะคันนี้977 1 2นะครับผมต่อมากอทอนี้ครับผม2053เลขไม่73,221นะต่อมากทอ37 37อันนี้แซมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม ต่อมากอทห้านะครับคันนี้เลขไมเก้าหมื่นห้าครับผมส่วนคันนี้นะครับแล้วก็อีกสองคันเนี่ยเลขไม่แสนขึ้นนะครับผมจะพยายามหาเลขไม้ที่ไม่ข้ามแสนนะครับในลานจอดบางนาให้ดูนะครับเผื่อลูกค้าถูกใจกอทอนี้ก็สอบถามแซงเข้ามาเพิ่มเติมได้นะสามคันที่ไม่ติดป้ายทะเบียนเนี่ยเลขไม่หน0 0 0แขึ้นทั้งหมดนะครับผม ต่อมากอทอนี้ครับผม9459เลขไม8 8นะครับ88,418นะครับต่อมา981เลขไม้8 7 4 4 6นะต่อมากอทอ2 9 9เลขไม้73,402กิโลนะครับ ส0 3 2สองไม่แน่ใจเดี๋ยวทักมาหาแซมอีกทีนึงครับเดี๋ยวแซมดูเลขไมให้นะครับผมมาแถวแรกผ่านไปแล้วมาต่อชุดที่2บ้างนะครับตอนนี้รถล็อกทุกคันเลยนะครับตอนนี้รถล็อกหมดเลยนะครับรถของแซมเป็นรถปลดสัญญาเช่าทั้งหมดนะครับรถหมดสัญญาเช่าทั้งหมดเลยนะครับผมมีอ่ รับประกันว่ารถเข้าสู่ทุกคันไม่แท้ทุกคันมือเดียวทุกคันแน่นอนนะครับผมต่อพาคกทอนี่ครับ1,999เดี๋ยวนะฮะ1,999เลขไม่เจ็ดหมื่นแปดนะครับหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยี่สิบห้านะต่อมากทสี่หกเลขไม่แปดหมื่นสี่นะครับต่อมาหกหนึ่งครับผม เลขไมแปดหม่นเก้ันยแปดสินะต่อมา90,99นะครับเลขไมเก้าหมื่นสามพัยหกสิบแปดเเลขไมเก้าหม่นเก้ัยี่สินะครับผมโอต่อมากทอสวยด้วยครับเก้ 98, ครับผมเลขไมเจ็ดหมื่นสาันหนึ่งนะครับ 604เลขไม่8 7 0 0นะครับผม604 603มีไหมเอ่ย603เลขไม่15,000นะครับผมกทออต่อมา510มีไหมครับเนี่ยเดี๋ยว510เลขไม่76,000ครับ718 628เลขไม้116,000นะครับผมแล้วก็มีแว็บคันนี้นิดนึงกท94เดี๋ยวนะฮะเลขไม้66,293นะครับ66,293นะค, 66, 3, นะคันนี้นะมีแคลรีบอยด้วยคันนี้นะครับต่อมา580เลขไม้12,349นะครับ 560ศเลขไมหนึ่งแสนั้อยห้าสิบห้เครับเลขไม่หน0่0แสนะครับผมแล้วก็คันสุดท้ายของแถวนี้นะครับ610 610เดี๋ยวนะฮะผมดูก่อน610เึ่งเลขไม่หน0 0งแนะครับ610นึ่งศเลขไม่ยอยู่ที่100่งแนะ 610มาแล้วก็กท607นะครับ50,07นะเดี๋ยวต่ออีกล็อตหนึ่งใกล้หมดแล้วนะครับผมก็เลขไมต้ตอนนี้น้อยสุดอยู่ที่50,07นะครับกท607นะครับผม ันนี้สามแปดแปดศูนย์เลขไม่หนึ่งแสนขึ้นนะครับผมต่อมาก็ทอนี้ครับผมห้าแปดหนึ่งเลขไม่เจ็ดหมื่นห้า 75, นะครับห้าเป็นหนึ่งเจ็ดหมื่นห้านะครับผมอันนี้เจ็ดหมื่นห้านะครับสองศูนย์ห้าศูนย์แตม่ไม่แน่ใจเรื่องเลขไม้นะครับเดี๋ยวทักมาหาไซด์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ต่อมา981นะครับผมกทนี้เลขไม่8 7นะครับผม605นะครับคันนี้เลขไม้90,02นะครับผม90,02สหรั 92, บคันนี้นะหมดหรือยังเอ่ยก็ประมาณ20คันนะครับที่มีอยู่20คันนะ 8527คันนี้แซมไม่มีเลขไม้นะครับผมก็หมดแล้วนะครับสำหรับสี่ประตูตัวเต้ที่มีอยู่ที่นี่นะครับผมแล้วก็ฝากไว้ท้ายคลิปด้วยนะครับสำหรับใครอยากได้ตอนเดียวราคาเล้าใจนะครับก็จะมีอยู่สองคันสุดท้ายแล้วครับที่ว่างปี18นะครับเกียร์ธรรมดานะครับกทนี้ครับ7187นะครับ เลขไม่์2 0 0นะกับอีกคันหนึ่งกทอนี้ครับ7231เลขไม่์207แซมขายราคา220,000บาทนะครับผมราคา220,000บาทเป็นตอนเดียวเกียร์ธรรมดานะครับไม่มีแม็กไลเนอร์นะครับจะเป็นผ้ายางเฉยๆนะจะเป็นแบบนี้นะผ้ายางเฉยๆนี่จะเป็นแบบนี้นะครับผม220,000บาทจบเลยนะครับผมนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็แซมจะมาดูเฉพาะพามาดูเฉพาะตัว4ประตูตัวเตี้ยที่มีการจัดราคาพิเศษอยู่นะครับ3,79,000บาทนะครับผมทุกเลขไม่กทอไหนก็ได้ครับราคาเท่ากันทั้งทั้งลเลยอต0 0เลย3 7 9 0 0 0บาทนะครับผมนี่ใครถูกใจกทอไหนก็ทักมาหาแซมอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวแซม ถ่ายรูปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะก็แซมอีกนิดนึงสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปวิดีโอของแซมนะครับรถของแซมเป็นรถหมดสัญญาเช่าเนือเคือของอากเนยแคปปิตอนทั้งหมดเลยนะครับผมรถทุกคันของแซมมีประวัติเข้าศูนย์ทุกคันเลขไม้แท้มือเดียวไม่มีการกอไม้ไม่มีการตัดต่อโครงสร้างตัวถังไม่มีพิความไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับผม ก็โกดังบางนานี่จะติดกับตัวนี้นะครับไบเทคบางนานี่เลยนะก่อนถึง4แยกบางนาน,นะครับผมมาไม่ยากครับถ้ามาไม่ถูกโทรหาแซมเลยนะ0ูนย์แปดหกสห้ี่สามสองนะครับศูนย์แปดหกนะครับโทรมาได้เลยนะครับเบอร์เดียวรู้เรื่องแน่นอนนะครับผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผม ก่อนเข้ามาหาแซมที่โกดังบางนาโทรหาแซมล่วงหน้าก่อน1วันนะครับผมโอเคครับไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม